ย้อนกลับไปในช่วงยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประเทศไทยหรือประเทศสยามก็กลับมาเฟื่องฟูอู้ฟู่กินหรูอยู่สบายอีกครั้ง หลังจากที่ต้องทนลำบากแล้นแค้นมานานด้วยเพราะการพ่ายสงครามให้แก่ศัตรูคู่แค้นอย่างพม่าที่ทำซ่ายกทัพมาดึงดังเอกอาร์คจนพลากเอาเอกราชของเราไปได้สำเร็จ ทว่าหลังจากนั้นเพียง7 เดือน ราชาบนหลังม้าและเหล่าทหารกล้าของพระองค์ก็สามารถทวงคืนเอกราชให้คืนกลับมาสู่พื้นแผ่นดินนี้ได้อีกครั้ง และนับแต่นั้นมาพม่าก็หายซ่าเหมือนกับโคกเปิดฝาทิ้งไว้5 วัน แม้ในแผ่นดินของปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์พม่าจะมีความพยายามเข้าตีไทยอีกคำรบ แต่สุดท้ายก็โดนทัพกรมพระราชวังบวรไล่ตีไล่ต้อนไล่ตบจนย้อนกลับไปสลบอยู่ที่บ้านแทบไม่ทัน นั่นจึงทำให้นับแต่นั้นเป็นต้นมา GDP ของประเทศก็มีแต่จะพุ่งเอาพุ่งเอา ซึ่งใครที่รับชมอยู่ใกล้จอตอนนี้ก็ถอยออกมาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าเบ้าตาได้ พุ่งให้พุ่งขาด ถามว่า GDP คืออะไร ถ้าพูดไปก็เดี๋ยวจะยาว เอาเป็นว่าในยุคนั้นยังไม่ได้มีการใช้ตัวเลข GDP อะไรมาชี้วัดเศรษฐกิจของประเทศหรอกครับ เพียงแต่ที่แอดพูดขึ้นมาก็เพราะต้องการให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าบ้านเมืองเราตอนนั้นมันรุ่งเรืองแค่ไหน และยิ่งเมื่อพอบวกกับพระปรีชาของล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 ด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ไทยหรือสยามตอนนั้นรุ่งเรืองแบบไม่มีที่ฟิวเลยทีเดียว ยกเว้นอย่างเดียวคือการระบาดของฝิ่นที่กำลังทำลายประเทศไทยจากภายในอย่างช้าๆ และแม้ว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 จะทรงออกพระราชกฤษฎีกาสั่งห้ามกินห้ามสูบฝิ่น แต่ทว่าพวกที่มึนมันก็ยังลักลอบสูบลอบซื้ออยู่ดี ด้วยเหตุนี้เองจึงมีการกวดขันภายในประเทศอย่างหนัก จนทำให้สยามในเวลานั้นเกือบจะเกิด civil war เลยก็ว่าได้ โดยฝ่ายหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ทางการ ส่วนฝ่ายตรงข้ามนั้นรู้จักกันในชื่อกลุ่มตั่วเหียตัวเฮีย หรือกลุ่มตัวเฮียนั่นเองครับ โดยใครได้ดูซีรีส์เรื่องหมอหลวงของทางช่อง 3 ในตอนแรกมาแล้วก็คงจะคุ้นๆกับชื่อนี้อยู่บ้าง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรทำไมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วต้อมวงกันเข้ามาใกล้ๆเพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับบ้าแค่เปิดหัวก็กินเวลาไปครึ่งคลิปแล้ว
คำเตือนโปรดรับชมความบันเทิงเพียงเท่านั้นอันด้วยความปรารถนาดีจากเซ่เหว่Ch.
หลังมีการฉ้อฉลโกงกินแย่งชิงความเป็นใหญ่กันภายในราชสำนักมาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดราชวงศ์หมิง ซึ่งเป็นราชวงศ์ของชนชาวจีนฮั่นที่ปกครองจักรวรรดิจีนมายาวนานถึง 276 ปี ก็มีอันต้องวอดวายล่มสลายหายไปตลอดกาล เนื่องจากถูกพวกชาวฮั่นที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนงหมินฉียี่ที่มีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นเพียงชาวไร่ชาวนาไร้ยศถาแต่กลับหาญกล้ายกพลเข้าเข่นฆ่าไล่ล่า บีบจนราชาเฉินเจินต้องผูกพศฆ่าตัวตาย ปิดตำนานราชาคนสุดท้ายแห่งราชวงศ์หมิงไว้เพียงเท่านั้น แต่ในขณะที่พวกหนงหมินฉียี่กำลังปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานรอเตรียมการจะสถาปนาคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มให้ขึ้นเป็นเจ้าเหนือฟ้าพระองค์ใหม่เพื่อปกครองจีนสืบต่อไปความบรรลัยก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆชาวแมนจูเรียที่เป็นเผ่าเล่ร่อนชนกลุ่มน้อยด้อยค่าและโดนชาวฮั่นตราหน้าว่าเป็นพวกคนป่าบ้าใบไร้การศึกษาได้กรีธาทัพเข้ามายึดเอาอำนาจของพวกหนงหมินฉียี่ที่เพิ่งจะมีได้ไม่กี่ชั่วยามไปแบบหน้าตาเสยมือตาใส ส่งผลทำให้กลุ่มกบฏหนงหมินชียี่ต้องเหยิกหนีแยกย้ายกระจัดกระจายหายวับไปกับตาบ้างก็เข้าป่าบ้างก็เข้าดงบ้างก็มุ่งตรงลงใต้จนกระทั่งหลายปีต่อมาราชสำนักจีนภายใต้การนำของราชวงศ์แมนจูก็สืบรู้ว่ามีพวกอดีตกบฏจำนวนไม่น้อยได้จอบร้อยทำทีออกผนวดบวชเป็นพระโดยมีเจตนาเพื่อยุยงปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่ราษฎรชนชาวจีนด้วยเหตุนี้จึงมีพระบัญชาสั่งตรงมาจากองค์ฮ่องเต้ให้กองทหารส่วนพระองค์ลงพื้นที่และปิดล้อมตรวจค้นวัดเป้าหมายที่คนร้ายใช้กบดานในทันทีซึ่งงานนี้สุดท้ายก็กลายเป็นงานเหมาเมื่อพระทั้งหมดถูกจับเผาจนตายทุรนทุรายเกือบทั้งวัดนับได้กว่า128องค์ทว่า5องค์ที่เป็นอดีตกบฏจริงๆนั้นกลับสามารถหลบหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ด้วยความแค้นพระทั้ง5จึงเริ่มรวบรวมสมัครพรรคพวกจนต่อมาก็ได้พัฒนากลายเป็นสมาคมลับที่มีชื่อว่าเทียนตี้หรือพรรคฟ้าดินซึ่งมีเป้าหมายหลักในการโค่นล้มราชวงศ์ชิงและกอบกู้ราชวงศ์หมิงหรือที่พูดสั้นๆว่าโค่นชิงกู้หมิงนั่นเองแต่การจะโค่นล้มราชวงศ์ที่ปกครองประเทศอยู่ณตอนนั้นไม่สามารถระดมทุนหรือรับบริจาคอย่างเปิดเผยได้ทำให้ทางพรรคต้องเริ่มรับทำงานผิดกฎหมายทุกชนิดเริ่มตั้งแต่ต่อยเด็กเตะผู้หญิงตีคนแก่หรือแม้แต่กระทั่งรับจ้างหว่านข้าซึ่งถือเป็นงานที่หารายได้เข้ากงสีของพรรคได้อย่างมากมายและด้วยการจัดการและการบริหารองค์กรที่มีระบบทำให้สมาคมเทียนตี้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่มีรุ่งก็ต้องมีร่วงเมื่อในช่วงสมัยหนึ่งพรรคเทียนตี้ก็ถูกทางการปราบปรามอย่างหนักโดยในช่วงกวาดล้างนั้นหากใครถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสมาคมเทียนตี้แม้เพียงเล็กน้อยก็จะถูกฆ่าตายกลายเป็นผีในทันทีไม่มีละเว้นส่งผลทำให้เหล่าสมาชิกที่ยังเหลือรอดต้องหนีหัวซุกหัวซุนระหกระเหินเดินทางออกจากประเทศจีนในทันที ซึ่งอดีตสมาชิกพรรคที่แยกย้ายออกจากจีนในเวลานั้นต่างก็พากันนำรูปแบบการจัดตั้งการจัดการพรรคไปก่อตั้งเป็นสมาคมลับขึ้นเป็นของตัวเองตามแต่ละพื้นที่ที่พวกเขาไปอยู่โดยมีเจตนาในตอนแรกก็เพียงเพื่อช่วยเหลือชาวจีนด้วยกันไม่ให้โดนรังแกเพียงเท่านั้น สำหรับประเทศไทยเริ่มมีการก่อตั้งสมาคมลับชาวจีนขึ้นในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงครองราชย์โดยตัวของหัวหน้าสมาคมจะถูกเรียกว่าตั่วเฮียซึ่งเป็นคำในภาษาจีนแต้จิ๋วที่แปลว่าพี่ใหญ่ ส่งผลทำให้ในเวลาต่อมาทางการรวมทั้งเหล่าประชาชนชาวสยามต่างก็เรียกขานสมาคมลับชาวจีนพวกนี้ว่าพวกตั่วเหียมานับแต่นั้น แม้ในภายหลังพวกตั่วเฮียหรือตั่วเหียจะมีการกลายพันธุ์ไปเป็นพวกอั้งยี่ซึ่งถือเป็นคำที่คุ้นหูคนไทยมากกว่าแต่ทว่ารูปแบบและพฤติกรรมก็แทบจะไม่ต่างกันเลย สำหรับผังโครงสร้างองค์กรตั่วเหียในสมัยรัชกาลที่ 3 จะมีตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบที่ระบุเอาไว้ชัดเจน ว่าใครอะไรทำไมยังไง เริ่มตั้งแต่คนที่ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสมาคม จะถูกเรียกว่าตั่วเฮีย หรือตั่วเหีย ที่แปลว่าพี่ใหญ่ โดยจะมีอำนาจสูงสุดในสมาคมรองลงมาคือยี่เฮียหรือพี่รอง มีหน้าที่เป็นดั่งมือขวาของตั่วเฮีย รับผิดชอบเรื่องการเงิน การวางแผนการด้านต่างๆ และการดำเนินยุทธศาสตร์ของสมาคม ตำแหน่งต่อมาคือซาเฮีย หรือพี่สามซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหนังมือซ้ายของตั่วเฮีย โดยจะมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องบู๊สะบั้นหันแหลกของทางสมาคมทุกแบบทุกชนิด ไม่ว่าจะเรื่องหมัดเรื่องมวยเรื่องควยเรื่องเหล็กล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับซาเฮียแทบทั้งสิ้น เรียกง่ายๆว่ายี่เฮียคือกุนซือด้านบุญ ส่วนซาเฮียคือกุนซือด้านบูนั่นเอง ซึ่งตั่วเฮียในแต่ละรุ่นจะเป็นคนเลือกยี่เฮียและซาเฮียด้วยตัวเอง โดยยามใดที่ตั่วเฮียนั้นหมดวาระ ไม่ว่าจะเพราะปุ๊บปั๊บรับโชคโบกมือลาโลก หรือสละตำแหน่งเพราะเหตุผลส่วนตัว ตัวของยี่เฮียและซาเฮียก็จะต้องวางมือเช่นเดียวกันกับตั่วเฮียไม่มีข้อยกเว้น ตำแหน่งต่อมาของทางสมาคมตั่วเฮียก็ได้แก่ผู้คุมกฎและผู้อาวุโส ซึ่งจะมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำตั่วเฮียในการบริหารองค์กร และคอยกำกับดูแลเหล่าสมาชิกภายในสมาคมไม่ให้ทำผิดกฎข้อบังคับโดยเด็ดขาด ตำแหน่งที่ 6 ของทางสมาคมตั่วเฮีย คือตำแหน่งหลงจู้หรือหัวหน้าเขตหัวหน้าสาขา ซึ่งตำแหน่งนี้ถือเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญต่อองค์กรเป็นอย่างมาก โดยนอกจากหลงจู้จะมีหน้าที่หลักเป็นการหาเงินเข้าองค์กร พวกเขายังต้องคอยดูแลพื้นที่ทำกิน รวมถึงต้องปกครองพวกสมาชิกใหม่จำนวนมากอีกด้วย และหากวันใดทางสมาคมมีการเลือกตั้งตั่วเฮียคนใหม่ เหล่าหลงจู้นี่แหละที่จะมีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นพี่ใหญ่คนใหม่ของสมาคม ส่วนตำแหน่งสุดท้ายของทางสมาคมก็คือตำแหน่งสมาชิกทั่วไป และสมาชิกใหม่ที่เปรียบเสมือนเป็นกองทหารที่พร้อมปะทะอยู่ตลอดเวลา โดยมีหน้าที่รับผิดชอบตั้งแต่ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กขู่กรรโชกโฮกหักพลากทรัพย์จับเชลย ไปจนถึงเป็นกองรบแนวหน้ากล้าตายสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายทำให้บ้านเมืองชิบหายในยามมีเหตุให้ต้องต่อสู้เป็นต้น แต่ก่อนที่จะได้เข้าเป็นสมาชิกของสมาคม ทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกกระจอกกระเลวกระลาด หรือไปจนถึงตั่วเหี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะต้องผ่านการเข้าพิธีสาบานตนซะก่อนเป็นอันดับแรก โดยพิธีสาบานตนของทางสมาคมตั่วเหี่ยในสยามนั้น จะปฏิบัติแบบเดียวกันกับที่ทางสมาคมเทียนตี้ของจีนในอดีตเคยใช้ เริ่มตั้งแต่การลงชื่อแซ่วันเดือนปีเกิดของตัวเอง ก่อนจะนำไปมอบให้ซินแสผู้นำในการประกอบพิธี จากนั้นก็จะมีการเดินข้ามกองไฟ เพื่อสื่อความหมายว่าเป็นการเกิดใหม่ ตามมาด้วยการรอดใต้โต๊ะ ซึ่งสื่อความหมายว่าคลอดออกมาจากท้องพ่อแม่เดียวกัน จากนั้นก็จะเป็นการกล่าวคำสัตย์สาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจความประมาณว่าจะทุ่มเท จะซื่อสัตย์จะเสียสละ จะจงรักภักดีต่อสมาคม และอะไรทำไมยังไงอีกมากมายก็ว่ากันไป ซึ่งก็คงจะคล้ายๆกับพิธีสาบานตนของทหารนั่นแหละครับ แอดเองก็จำไม่ได้แล้วว่าสาบานไปว่าอะไรมั่งจำได้แต่ท่อนสุดท้ายที่ว่าข้าพเจ้าจะไม่แพร่งพรายความลับของทางราชการเป็นอันขาดพุ่นละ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  ส่วนทางสมาคมตั่วเหียก็คงจะประมาณว่าข้าพเจ้าจะไม่แพร่งพรายความลับของทางสมาคมเป็นอันขาดอะไรประมาณนี้ จากนั้นก็จะเป็นการยกซดเหล้าเพียวๆโบกเข่งๆน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียที่ประกอบไปด้วยเลือดของตัวเองและเลือดไก่เป็นต้น ส่วนขั้นตอนสุดท้ายของพิธีนั่นคือการใช้กรรไกรขาเดียวผูกโบสีแดงไปสังหารศัตรูหรือคนทรยศโดยหากทำสำเร็จก็จะถือว่าเป็นสมาชิกของทางสมาคมอย่างเต็มตัว เฮ้อกว่าจะชั่วได้นี่ก็ต้องผ่านหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดา โดยในช่วงต้นแผ่นดินของสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว พวกตั่วเฮียนั้นมีสมาชิกเพียงหลักสิบหลักร้อยคนเพียงเท่านั้น ซึ่งบทบาทก็ทำหน้าที่แต่เพียงเป็นลูกจ้างของพวกนายทุนที่แอบลักลอบค้าฝิ่นเข้ามาภายในสยามทว่าภายหลังเมื่อรู้ตื้นลึกหนาบางของธุรกิจทั้งหมดสมาคมตั่วเหียก็ยึดกิจการการค้าฝิ่นของพวกนายทุนมาเป็นของตัวเองทั้งหมดอย่างมือตาใสหน้าตาเสยส่งผลทำให้สมาคมตั่วเหียเติบโตอย่างรวดเร็วจนมีสมาชิกมากกว่า 1,000 คนเลยทีเดียว สำหรับการสูบฝิ่นนั้นเริ่มระบาดในหมู่ผู้ใช้แรงงานก่อนเป็นอันดับแรกต่อมามันก็เริ่มลุกลามบานปลายแพร่ขยายไปทุกชนชั้นถึงขั้นที่แม้แต่เหล่าเสนามหาอมาตย์ในราชสำนักก็พากันติดฝิ่นงอมแงมไปตามๆกัน โดยฝิ่นนั้นเป็นพืชที่มีสารออกฤทธิ์สามารถทำลายผู้เสพให้ค่อยๆหมดสภาพความเป็นคนทำให้เกียจค้านง่วงเหงาหาวนอนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่สู้งานยิ่งพอเมื่อเสพติดแล้วก็ยิ่งจะทำให้อยากสูบจนกระวนกระวายหงุดหงิดงุนง่านพอเมื่อไม่ได้สูบฤทธิ์ฝิ่นก็จะบีบคั้นให้เกิดอาการทุรนทุรายถ่ายเป็นเลือดที่เรียกว่าลงแดงหรือลงท้องจนต้องเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานด้วยเหตุนี้ฝิ่นจึงเปรียบเสมือนเป็นยาพิษร้ายต่อมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ และพอเมื่อความทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณของสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวในเรื่องที่ว่าเหล่าชาวบ้านรวมไปถึงข้าราชบริพารของพระองค์นั้นพากันติดฝิ่นงอมแงมก็ทำให้ทรงกลิ้วเป็นอย่างมากด้วยว่าอันตัวของพระองค์นั้นกว่าจะหาเงินเข้าประเทศมาได้สักเบี้ยสักอัดสุดแสนจะยากลำบากสายเอ็นแทบขาดทว่าเหล่าข้าราชบริพารที่กินข้าวสุกปลาตายไปวันๆกับมัวแต่สูบฝิ่นจนละเลยไม่กวดขันหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบ้านเมืองเสียหายโดยหากปล่อยไว้เป็นแบบนี้ต่อไปต่อให้ไม่ต้องรบกับใครประเทศก็คงจะล่มจมล่มสลายเป็นแม่นมั่น ด้วยเหตุนี้ในปีกุลพุทธศักราช 2382 พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระบัญชาสั่งกวาดล้างโรงฝิ่นทั้งหมดในสยามทันทีไม่มียกเว้น ส่วนใครที่ถูกจับได้ว่ายังสูบฝิ่นอยู่ก็จะถูกเฆี่ยน3ยก ยกหนึ่ง30 ที ตามมาด้วยการถูกจับตะเวนบกตะเวนน้ำ3วัน3คืน ก่อนจะลิบลูกเมียและส่งเจ้าตัวนั้นไปเป็นตะพุ่นย่าช้าง โดยในวันที่ 18 เมษายนปีเดียวกันนั้น ได้มีการนำฝิ่นดิบที่ตรวจยึดมาได้กว่า 200,000 กิโลกรัมนำมาเผาทำลายณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ โดยมูลค่าของฝิ่นที่เผาทำลายในครั้งนั้น มีมูลค่าถึง 18 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็มากกว่างบประมาณแผ่นดินหลายเท่าตัว ซึ่งเงินพดด้วง 1 บาทในตอนนั้นสามารถซื้อทองคำได้น้ำหนัก 1 บาท ก็ลองคำนวณเอาละกันครับ ว่าหากเป็นปัจจุบันมูลค่าโดยรวมของฝิ่นที่รัชกาลที่ 3 รับสั่งให้เผาในวันนั้นจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองคิดดูเล่นๆดูนะครับโดยความเสียหายของการกวาดล้างฝิ่นในครั้งนั้น แน่นอนว่ามีผลโดยตรงกับพวกตั่วเฮียที่เป็นเจ้าของกิจการทั้งหมดที่เกี่ยวกับฝิ่น ด้วยนี้จึงทำให้พวกตั่วเฮียนั้นเหิมเกริมตั้งตนเป็นกองโจรคอยออกปล้นฆ่าชาวบ้านร้านตลาดในหลายพื้นที่ตั้งแต่ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสมุทรปราการเรื่อยลงไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์โดยนอกจากจะออกปล้นชาวบ้านตามหัวเมืองชายทะเลแล้ว สมาคมตั่วเฮียยังประพฤติตนเป็นโจรสลัดคอยดักปล้นขบวนเรือสินค้าที่จะเข้ามาค้าขายกับสยาม จนสร้างความหวาดกลัวแก่เหล่าพ่อค้าวานิชในช่วงเวลานั้นไปตามๆกัน โดยการต่อสู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ทางการและสมาคมตั่วเฮียนั้นดำเนินต่อเนื่องยืดเยื้ออยู่หลายปี จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2390 พวกตั่วเฮียก็เหิมเกริมถึงขนาดบุกเข้ายึดป้อมที่จังหวัดฉะเชิงเทราแถมยังฆ่าเจ้าเมืองและกรรมการเมืองตายไปหลายคนทำให้ทางการต้องระดมเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนเข้าต่อสู้เพื่อชิงป้อมคืน โดยการต่อสู้กินเวลาอยู่หลายวัน จนในที่สุดก็รู้ผล เมื่อฝ่ายสมาคมตั่วเฮียถูกฆ่าตายไปกว่า 300 ชีวิต ส่วนที่เหลือก็สับตีนแตกแยกย้ายกระจัดกระจายหนีหายไปคนละทิศคนละทาง และนับตั้งแต่นั้นสมาคมตั่วเฮียก็ไม่กล้าต่อสู้กับทางการอย่างเปิดเผยอีกเลย ด้วยเหตุนี้จึงถือเป็นการปิดฉากสมาคมตั่วเฮีย สมาคมที่เป็นศูนย์รวมของพวกตั่วเฮียไว้แต่เพียงเท่านั้น ทว่าในความเป็นจริงก็ยังมีเหล่าสมาชิกที่รอดตายจากศึกที่ฉะเชิงเทราทำการเคลื่อนไหวและดำเนินการสานต่อธุรกิจของกลุ่มมาอย่างต่อเนื่องแบบลับๆ จนกระทั่งเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พวกตั่วเฮียจึงมีการกลายพันธุ์แตกสาขา ถือกำเนิดเกิดเป็นแก๊งอันธพาลแก๊งเล็กแก๊งน้อยที่รู้จักกันในนามพวกอั้งยี่ในเวลาต่อมานั่นเอง เอาล่ะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ โดยพูดถึงความอันตรายของฝิ่นนั้นสำหรับส่วนตัวแอดเองเคยเห็นตอนเป็นเด็กนะครับ ว่าคนแก่ในตอนนั้นเขาจะใช้เข็มแหลมๆนี่แหละ จิ้มไปในลูกฝิ่นดิบเพื่อเอายางของมันออกมานิดนึง แล้วก็มาแตะที่ลิ้นเพื่อรักษาอาการปวดฟัน แต่คนที่เสพติดฝิ่นจริงๆนี้กับตัวนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าในช่วงที่แอดโตมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เขาแปรรูปจากฝิ่นดิบๆมาเป็นเฮโรอีนหรือว่าผงขาวกันแล้ว ซึ่งขนาดตัวแอดมินเองในช่วงเป็นบ่าวแวงเนี่ยของเมาเนี่ยไม่เอาแต่ยากันยุง ก็ยังไม่กล้าที่จะไปใกล้กับพวกเฮโรอีนนี่เลยนะครับ เพราะว่าเห็นสภาพของคนที่ติดแล้ว มันน่ากลัวมาก มันหมดสภาพเลยจริงๆ มัน โหมันอธิบายไม่ถูกแต่หลังยุค 90 วันนี้ทางการก็ทำการปราบปรามแล้วก็กวาดล้างเฮโรอีนจนหมดประเทศไทยไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับเพราะว่าเห็นคนที่ติดมากับตัวแล้วแบบ ไม่อยากจะบรรยาย สำหรับยาเสพติดในยุคสมัยนี้ที่ส่วนตัวมองว่าอันตรายแล้วก็น่ากลัวที่สุดนั่นก็คงจะหนีไม่พ้นเหล้าอะไรครับเหล้าที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี่แหละน่ากลัวที่สุดแล้วไม่ต้องไปพูดถึงกัญชงกัญชา เอาเป็นว่าหากใครก็แล้วแต่สามารถลดละเลิกอบายมุขได้ทั้งหมดก็สาธุสาธุด้วยนะครับผม และก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเซ่เหว่Channel สุดท้ายท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่าเอาแอดมินไปฆ่าให้ตายแอดมินก็รักคุณผู้ชมไม่เสื่อมคลายเด้อครับเด้อ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าเจ้า ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต่ออย่างนี้สิ